วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับ กับโน้ตบุ๊กตระกูลยอดฮิตขวัญใจมหาชนเลย ตัวนี้ก็คือ ASUS TUF Gaming F สิบห้า นะครับ แต่ไอ้ TUF Gaming F สิบห้า เนี่ยมันมีรุ่นย่อยที่แบบเยอะยุบยับไปหมดเลยนะครับ ให้ดูยังไงให้ดูตัวเลขต่อนะครับ ตัวนี้รหัสของเขาก็คือ เอฟ เอ็กซ์ ห้าศูนย์หก เอช เอ็ม นะครับ เอช เอ็ม ตัวนี้จะมากับ Intel Core i เก้า ที่เป็นตัวใหม่ แปด Core สิบหก Thread แล้วนะครับ กับการ์ดจอ RTX สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ โดยรวมแล้วราคา ห้าหมื่น บาทนะครับ ก็จัดจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่านะครับ โดยเฉพาะคำว่า Intel Core i เก้า เนี่ยมันเป็นอะไรที่เอาไปขิงชาวบ้านเขาได้เยอะเหมือนกัน เรื่อง body เนี่ยเดี๋ยวขอไปไวๆเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ TUF Gaming เอฟ สิบห้า เนี่ยผมรีวิวไปหลายตัวมากแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงจะเคยชินกับหน้าตามันเป็นอย่างดีนะครับ แต่สำหรับใครไม่ได้ดูก็ดูคร่าวๆไว้แล้วกันนะครับ เรื่องดีไซน์ต่างๆ ตัวนี้แพลตฟอร์มเป็นโน้ตบุ๊กขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ แปลว่าเป็นโน้ตบุ๊กขนาดกลางที่พกพาได้ แล้วก็จอไม่ได้เล็กเกินไปนะครับ หลายๆคนอาจจะอยากได้ สิบเจ็ดจุดสาม ที่มันใหญ่กว่านี้ แต่ว่าถ้าเดินทางสายกลางเนี่ยตัวนี้จะดีกว่าเพราะมันพกไม่ยากด้วยนะครับ texture ด้านหลังเนี่ยเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ มีโลโก้ TUF ตรงนี้ไม่ได้มีไฟ แอล อี ดี แต่อย่างใดเนาะ ซึ่งดีไซน์มันก็เรียบหรูนะครับ เป็นได้ทั้งเกมเมอร์แล้วก็เป็นได้ทั้งโน้ตบุ๊กสายทำงานโดยที่ไม่ได้ดูฉูดฉาดจนเกินไปนะครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่ สองจุดสอง กิโลกรัมนะครับ ยังคงถือมือเดียวได้อยู่นะครับ แต่ก็ถ้าแบกทั้งวันก็อาจจะเจ็บไหล่ได้บ้างเล็กน้อยนะครับ แนะนำว่าให้ใช้กระเป๋าเป้นะครับ สายชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสายชาร์จ สองร้อย วัตต์นะครับ ซึ่งก็มากับโน้ตบุ๊กที่มันมีสเปคที่มันสูงขึ้นมาหน่อย ก็จะเห็นว่ากำลังไฟต่างๆ มันก็จะเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ น้ำหนักของตัวสายชาร์จประมาณ ศูนย์จุดหก กิโลกรัม ก็ลองบวกลบคูณหารแล้วกัน โดยรวมแล้ว ถ้ามันรวมๆต่ำกว่า สาม กิโลกรัมเนี่ย ผมถือว่ายังคงพกพาได้ เดี๋ยวเปิดตัวเครื่องดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ เปิดด้วยมือเดียวสามารถทำได้ บานพับสูงสุดกลางได้ประมาณนี้นะครับ โน้ตบุ๊กแบบ gaming เนี่ยก็คงไม่ได้ออกแบบมาให้แบบชันเข่าเล่นสักเท่าไหร่อยู่แล้วถูกไหมอ่ะเอาเป็นว่าก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วกันนะครับ จอนี้เป็นขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ โดยที่ refresh rate ของเขาเนี่ยมันจะสูงกว่ามาตรฐานอยู่นะครับ ตัวนี้เป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ gaming โน้ตบุ๊กมาตรฐานเนี่ยเริ่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ เพราะฉะนั้นแล้วจะได้ประโยชน์จากคนที่เล่นเกมแบบพวกสะบัดเมาส์ไวๆ ซี เอส จี โอ Valorant อะไรอย่างเงี้ยครับ และถ้าเฟรมปั่นได้สูงจอแบบนี้แหละครับ จะตอบโจทย์นะฮะ แต่ถ้าคุณไม่เล่นเกมเนี่ย คุณแค่ขยับเมาส์ต่างๆ ก็จะรู้แล้วนะครับว่า โอ้โห ตัว cursor มันลื่นกว่าพวกจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์อยู่หลายขุมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ยังไม่ใช่มาตรฐานสูงสุดของตลาดนะครับ สูงสุดเนี่ย สามร้อย เฮิร์ตซ์กว่าๆบวกๆเลยนะครับ แต่ตัวนี้มันก็เรียกได้ว่าดีกว่ามาตรฐานอยู่พอสมควร นอกจากนั้นนะครับ มีเทคโนโลยี Adaptive Sync ด้วย แล้วก็เรื่องโปรไฟล์สีเนี่ยมีการรองรับขอบเขต เอส อาร์ จี บี ที่ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แน่นอนว่าถ้าคุณจะเอาไปตัดต่อรูปภาพอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้มันก็ตอบโจทย์คุณได้ในระดับหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้แบบเกรด Professional ที่รองรับ Color Profile อะไรมากมายกว่านี้นะครับ แต่ในแบบ Notebook Gaming เนี่ย sRGB หนึ่งร้อย ตามที่เขาเคลมมานี้ก็จัดว่าทำได้ดีแล้วครับ ด้านบนของตัวจอนะครับ จะเห็นว่ายังคงมีเว็บแคมอยู่ นั่นหมายความว่าถ้าคุณ conference อะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องซื้อเว็บแคมแยกเหมือน อาร์ โอ จี บางรุ่นนะครับ แต่ว่าคุณภาพเนี่ยก็อย่าไปหวังว่ามันจะเป็น Content Creator Level อะไรอย่างนั้น มันยังไม่ใช่นะครับ ความสว่างหน้าจอตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ายังไม่ค่อยไหวนะครับ ในสตูดิโอผมที่ไฟตกกระทบแรงๆเนี่ยผมปรับความสว่างสูงสุดแล้ว มันยังสู้ไม่ไหวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเล่น outdoor เนี่ยถ้าไปนั่งในร้านกาแฟแล้วเป็นร้านกาแฟแบบค่อนข้างจะ open กระจกใหญ่ๆเนี่ยก็อาจจะไม่รอดนะครับ เพราะว่าแสงแดดมันจะตกกระทบมาแรงพอสมควรนะครับ แนะนำว่าเล่นแบบ indoor นะครับ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสมากเพราะว่าโน้ตบุ๊ก gaming ก็คงจะไม่มีใครยกไปเล่นตามร้านกาแฟอยู่แล้วถูกไหม ด้านล่างนะครับดีไซน์ต่างๆ มันก็ตามสไตล์ของ TUF Gaming ครับ ก็คือมันจะดูแบบเหมือนอุปกรณ์ทางการทหารเหมือนแบบ Armory อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะอย่างที่คุณเห็นเนี่ยมันมีเส้นสายลวดลายอะไรมากมายพอสมควรนะครับ บางคนชอบนะ เพราะว่า gaming notebook มันต้องดุนะครับ ตัวนี้มันก็ดุนะครับ แต่บางคนก็อาจจะคิดว่าเออ มันเยอะไปสักหน่อยนะครับ มันดูแบบ gaming จ๋าเกินไปทำงานอะไรต่างๆ มันก็ดูแบบผิดที่ผิดทางนะครับ แต่อย่าลืมว่าเวลาทำงานคุณหันด้านนี้ ด้านนี้มันไม่ได้มีดีไซน์อะไรที่ออก gaming เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตัวคุณเนี่ย คุณก็จะเห็นความ gaming แบบจัดเต็มของเรา คีย์บอร์ด อาร์ จี บี เนี่ยมีมาให้นะครับ ซึ่ง อาร์ จี บี อันนี้จะเป็น อาร์ จี บี แบบเอฟเฟกต์เดียวทั้งบอร์ดนะครับ หมายความว่าไม่สามารถแยกปุ่มได้ว่าปุ่มนี้ต้องการจะให้เป็นเอฟเฟกต์ไหนสีไหนนะครับ โดยรวมแล้วก็เอาจริงๆ มันก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆเนาะที่บางคนคิดว่าต้องมี แต่บางคนคิดว่ามันไม่จำเป็นนะครับสำหรับผมผมไม่จำเป็นนะ อาร์ จี บี ไม่ต้องมีเลยก็ได้นะครับ แต่มีมาก็ดีกว่าให้มานั่นแหละครับ โดยรวมแล้วนะครับ Layout จัดว่าดีนะครับ ไม่มีอะไรให้ติเลยนะ เพราะทุกปุ่มเนี่ยผมว่าเขาเข้าใจการใช้งานแบบเป็นอย่างดีนะครับ โดยเฉพาะการใช้งานของคนไทยที่นิยมในตัวนี้เป็นปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ คือปุ่มตัวหนอนเนี่ยขนาดมันใหญ่เท่ากับตัวอื่นนะครับ ในขณะที่โน้ตบุ๊กบางยี่ห้อเนี่ยปุ่มเนี้ยมันจะเล็กกว่าชาวบ้านเขานะครับ แล้วก็พวกลูกศรอะไรต่างๆถึงแม้จะมีขนาดเล็กแต่ว่าทุกปุ่มมันขนาดเท่ากันไง ก็เลยไม่ต้องกลัวว่าจะไปกดผิดพลาดแต่อย่างใด Number Pad ก็เช่นเดียวกันนะครับ มีให้มาที่ขนาดเล็กกว่า แต่ว่า Layout Num Lock ทับคูณลบบวก Enter อะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องไปปรับความเคยชินหรือว่าปรับตัวอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่า TUF Gaming เป็น Layout ของ Gaming Notebook ที่ดีที่สุดตัวหนึ่ง ส่วน Feeling การใช้งานตัวคีย์บอร์ดนะครับ ผมถือว่า average ไปทางดีแล้วกันนะครับ ที่ผมให้ดีเนี่ยก็เพราะว่า stroke มันมีระดับที่ลึกพอสมควรทำให้เวลาคุณพิมพ์รัวๆ หรือว่าเล่นเกมนานๆเนี่ยมันจะไม่เมื่อย แล้วมันไม่กระแทกตัวชัสซีด้านล่างของมันมากมายเท่าไหร่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ถ้าคุณพิมพ์ในระดับที่แบบปานกลางเนาะแต่ถ้าคุณแบบกระแทกปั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 กอย่างเงี้ยก็อาจจะมีความเมื่อยที่นิ้วได้บ้างพอสมควรนะครับ โดยรวมแล้วความมันในการพิมพ์ยังไม่มีเพราะว่า tactile response เนี่ยมันไม่ได้ดีดกลับเหมือนแบบสปริงอะไรให้แบบยิ่งพิมพ์ยิ่งมัน แต่ว่าแค่เรียกได้ว่าใช้ไม่เมื่อยแล้วกัน Trackpad นะครับก็เป็น love it or hate it นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็น trackpad แบบแข็งทั้งดุ้นนะครับ คุณไม่สามารถกดลงไปตรงไหนได้เลย ตรงนี้ทำได้แค่ tap เท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำว่าการใช้งานคุณยังคงต้องเป็น สอง นิ้วนะครับ ก็คือนิ้วชี้ลากแล้วก็นิ้วโป้งกดนะครับ ซึ่งคลิกด้านล่างนี้จะเป็นคลิกแบบนุ่มนะครับ แต่ถ้าว่ากันเรื่องความแม่นยำและ texture อะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้จัดว่าดี มือมีเหงื่อหรือมือแห้งใช้งานได้หมดและ gesture ก็ครบเช่นกัน ดูด้านข้างนะครับ ตัวนี้คุณจะเห็นว่าความหนาของมันเนี่ยมันก็หนากว่าตระกูล TUF Dash นะครับ เพราะว่า TUF Dash มันจะเน้นพกพามากกว่าตัวนี้ระบบความร้อนอะไรต่างๆ ภายในมันจะใหญ่กว่านะครับ มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าเออเขาน่าจะแก้ไขตามคำติชมของนักรีวิวมานะครับ อย่างแรกเลยก็คือการจัดวางตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีระยะที่มันห่างพอสมควรนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าคุณใส่thumb drive หรืออะไรใหญ่ๆเนี่ยมันทำให้ช่องข้างๆสามารถใช้งานได้อยู่นะครับ ก็ gen ที่แล้วมันก็มีข้อติพอสมควรแต่ตอนนี้เขาเหมือนแบบดูรีวิวมั้งก็เลยเอาไปแก้นะครับหลักๆแล้วจะมีช่อง ดี ซี in นะครับ อาร์ เจ สี่สิบห้า LAN นะครับ เป็นแบบ full size นะ ไม่ต้องง้างนะครับ มี เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ ยู เอส บี Type A Super Speed สอง ช่อง ยู เอส บี Type C นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมว่าไม่ได้ชาร์จผ่าน Power Delivery ได้นะ เมื่อกี้ลองเสียบไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เสร็จแล้วก็จะเห็นว่ามีช่อง สามจุดห้า Combo หูฟังไมโครโฟน ส่วนฝั่งขวานะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่ ยู เอส บี Super Speed Type A หนึ่ง ช่องเท่านั้น ด้านล่างและด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าช่องระบายอากาศแล้วก็ช่องดูดลมของเขาเนี่ยจะมีรูปทรงเป็น honeycomb นะครับ คล้ายๆรังผึ้งแล้วก็ภายในเห็น heat pipe ประหราเลยและพัดลม สอง ตัวนี้เป็นพัดลมแบบ แปดสิบสาม ใบนะครับ ใบค่อนข้างถี่ การดูดลมเนี่ยดูดเข้าด้านล่างแล้วก็เป่าออกตรงบริเวณนี้ เรื่องเสียงพัดลมตัวนี้เป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นนะต้องบอกไว้ก่อนมันจะมีโหมด performance กับโหมด Turbo นะครับ ซึ่งผมลองแล้วจริงๆโหมด Turbo เนี่ยมันเป็นโหมดที่รอบพัดลมสูงสุดนะครับ แต่ว่าคือโทนเสียงอะไรต่างๆ มันไม่ได้ต่างกันนะครับ ผมเลย test ในโหมดเทอร์โบไปเลย ความดังของเสียงมันไม่ได้ดังจนแบบฟืดเหมือนแบบเสียงน้ำตกเสียงฝนตกอะไรอย่างนั้นนะครับ แต่ว่ามันจะน่ารำคาญนิดนึงก็คือเป็นเสียงโทนแหลมๆแบบจี๊ดอะไรอย่างนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าคุณใส่หูฟังหรือว่าเปิดลำโพงดังเนี่ยก็สามารถกลบเสียงมันได้ลำโพงตัวนี้นะครับอยู่ตรงบริเวณนี้เลยนะครับ จะพูดว่าอยู่ข้างๆก็ไม่ได้ จะพูดว่าอยู่ข้างล่างก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีรูยิงออกทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนเป็นการป้องกันเวลาคุณวางบนผ้าปูที่นอนเนี่ยมันจะได้ไม่อุดอู้ด้วยนะครับ เรื่องเสียงเป็นยังไง ความดังกลางไปทางดีนะครับ คุณภาพก็กลางไปทางดีเช่นเดียวกันนะครับ สามารถฟังได้พวกเพลงอะไรต่างๆเนี่ยไม่หงุดหงิด เล่นเกมก็ไม่หงุดหงิดนะครับ แต่ว่ามันก็คงไม่ได้ดีเท่าลำโพงแยก โดยรวมแล้วสำหรับ Gaming Notebook เนี่ยตัวนี้ถือว่าเฉลี่ยค่อนไปทางดีแล้วกัน ทีนี้มาในส่วนสำคัญกันบ้างนะครับ เพราะ body เราเห็นกันบ่อยละที่มันแตกต่างกันเลยเนี่ยก็คือตัว ซี พี ยู Spec ของเขาเนี่ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ Intel Gen สิบเอ็ด Tiger Lake ที่มี ที ดี พี สี่สิบห้า วัตต์นะครับ สิบ นาโนเมตร แปด core สิบหก thread นะครับ ตัวนี้เป็น ไอ เก้า เลยนะ ก็คือตัวบนเลยนะครับ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์ เอช นะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ย Core ไอ เจ็ด Core ไอ เก้า เนี่ย เท่าที่ทราบก็ แปด Core สิบหก Thread เหมือนกันนะครับ แต่ตัว ไอ เก้า เนี่ยมันจะซิ่งกว่า โดยที่ตัวซิ่งสุดจะเป็น เก้าแปดศูนย์ เอช เค นะครับ ตัวนี้มันไม่ได้ซิ่งขนาดนั้น แต่สำหรับผมนะ ผมมองว่าคือจะเป็น เอช เค หรือจะเป็น H ธรรมดาเนี่ยขึ้นอยู่กับระบบระบายความร้อนของโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้า เอช เค แล้วโน้ตบุ๊กมันบางมาก ระบายความร้อนไม่ทัน ไอตัว H ตัวนี้มันอาจจะแรงกว่าก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าไปคิดกับชื่อรุ่นมันมากเท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่าหลักๆเนี่ยใช้คำว่า Core ไอ เก้า ก็ขิงชาวบ้านก็ได้เยอะเหมือนกันแล้วนะ ส่วน Memory เนี่ยก็เป็นขนาด สิบหก กิกนะครับ แต่ว่าให้เป็นแบบ Single Channel นะครับ ส่วนตัวผมว่าไม่จำเป็นจะต้องอัพนะ เพราะว่าในตัวโน้ตบุ๊ก gaming เนี่ย สิบหก กิกมันน่าจะเพียงพอแล้วนะครับ ด้วยความที่ตัวการ์ดจอ ซี พี ยู เนี่ยมันแรงก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเล่นเกม Resolution Full เอช ดี เนี่ยบางทีแรมก็ไม่ต้องใช้เยอะอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของการตัดต่อวิดีโอนี่แหละที่เป็นประเด็นนะครับ สิบหก กิกยังพอไหวถูไถสบายๆนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะให้มันลื่นเหนือกว่าความทั่วๆไป คงจะต้องเป็น สามสิบสอง กิกนะครับ แต่ว่าถ้าเอาไปเล่นเกมเท่านี้ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ในส่วนของกราฟิกเนี่ยมันจะมีตัว ยู เอช ดี Graphic ที่เป็น on ซี พี ยู มานะครับสำหรับการใช้งานที่ประหยัดแบตหรือประหยัดพลังงานอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าพอเล่นเกมแล้วเนี่ยมันก็จะสับไปที่ GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์ ครับ ซึ่ง สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยมันจะเป็นแล็ปท็อป จี พี ยู สายกลางที่เป็นตัวแรกของตระกูล RTX ต่ำสุดที่ผมจะยอมซื้อนะ เพราะอะไรนะครับ อย่างแรก RTX เนี่ยมันรองรับ Real Time Ray Tracing ใช่ไหม RTX สามศูนย์หกศูนย์ เป็นรุ่นที่แบบประหยัดที่สุดที่สามารถเปิด Ray Tracing ได้จริงนะครับ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti มันก็เปิดได้นะครับ แต่ว่าเปิดแล้วเฟรมร่วงไม่น่าเล่นนะครับ ถ้าจะเปิดแล้วเล่นได้เนี่ยต้องเป็นตัวนี้นะครับ และแรมของการ์ดจอเนี่ยมีมาให้ที่หกกิกซึ่งก็สามารถปรับสุดได้ทุกเกมด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่ สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti เนี่ยบางทีมันมีมาแค่แบบคือสี่กิกบางเกมไม่ให้เล่นไง คือปรับสุดแล้วมันบอกว่าเฮ้ยคุณปรับแต่แค่กลางๆเพราะว่าแรมมันเต็มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้แหละครับ คือ ซี พี ยู และ จี พี ยู ที่ครบครันสำหรับการเล่นเกมอย่างแท้จริง ดู benchmark กันบ้างนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าคะแนน สาม ดี Mark เนี่ยก็ทำได้ดีพอสมควรนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าไอ้ สาม ดี Mark เนี่ยมันสามารถใช้ core ของตัว ซี พี ยู และ thread ของตัว ซี พี ยู ได้เยอะด้วยเช่นเดียวกันนะครับ พอคุณเอาไปเทียบกับไอ้สี่ core แปด thread ที่ถึงแม้ใช้การ์ดจอเดียวกันแล้วเนี่ย ตัวนี้มันก็จะแรงกว่าอยู่พอสมควรนะครับ Port Royal คะแนนแบบหลัก สี่พัน กว่าๆเนี่ยก็แปลว่าคุณก็สามารถเล่น Real Time Ray Tracing ได้จริงนะครับ ในขณะที่ RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti คะแนนตัวนี้ออกมาดูไม่ได้ ลองเล่นเกมจริงๆบ้างนะครับ เริ่มเกมแรกด้วย Shadow of the Tomb Raider นะครับ อันนี้ปรับสุดได้ทุกอย่างนะครับ ก็คือเปิดทั้ง Ray Tracing แบบ Ultra นะครับ เปิด ดี แอล เอส เอส แล้วก็ปรับ detail ต่างๆ เป็น Highest นะครับ โดยที่เฟรมเฉลี่ยของ Full เอช ดี เนี่ยประมาณ ห้าสิบสอง นะครับ อันนี้ก็ เอาจริงๆผมยังรู้สึกว่ามีการสวิงของเฟรมพอสมควรนะ พอหันมาใช้ ซี พี ยู ตัวใหม่ของทาง Intel เนี่ยผมไม่แน่ใจเป็นเพราะอะไร ในอนาคตเวลาเกมอัพ patch อะไรต่างๆเนี่ยจะเห็น frame rate เฉลี่ยที่สูงกว่านี้ และการสวิงของเฟรมที่น้อยลงก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ มันก็ยังเล่นได้อย่างลื่นไหลอยู่ดีนะครับ เกมต่อมาเป็น Red Dead Redemption สอง นะครับ อันนี้ก็ปรับไว้ที่ Max ก็คือสูงสุดเช่นเดียวกัน แรมการ์ดจอหกกิกมันปรับได้ แต่ถ้าแรมการ์ดจอสี่กิกไอเกมนี่แหละครับ ปรับไม่ได้นะฮะ ตัวนี้ปรับได้นะครับ สุดท้ายเป็น Assassin's Creed Valhalla นะครับ เกมนี้ก็กินทั้ง ซี พี ยู กินทั้งการ์ดจอเลยนะครับ เหมือนกับเกมเมื่อกี้นั่นแหละ เพราะว่าเป็น Open World นะครับ โดยรวมแล้วปรับสุดทำได้ที่ ห้าสิบแปด เฟรม ถือว่าดีครับ เอส เอส ดี Storage ของเขานะครับ ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ ขนาดที่ให้มาก็หนึ่งเทราไบต์นะครับ ไม่จำเป็นต้องอัพเพิ่มนะสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะอัพเพิ่มก็อัพได้ เพราะว่าเขามีช่องที่สองสำหรับ เอ็ม ดอท ทู ให้คุณใส่ได้อีกลูกหนึ่งนะครับ แต่ว่าหนึ่งเทเนี่ยสำหรับผมนะก็พอแล้ว แต่สำหรับคุณจะพอหรือเปล่าก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของคุณนะครับ ถ้าเล่นเกมแบบร้อยกิกเยอะๆเนี่ยก็คงไม่พอนะครับ แต่ผมเล่นเกมทีละเกมเล่นเสร็จแล้วลบหนังหนึ่งอะไรต่างๆก็ stream เอานะครับ ไม่ค่อยมีใครเก็บในเครื่องนะ สมัยนี้ก็คงพอนั่นแหละ แต่ถ้าคุณยังคงแบบเก็บในเครื่องอยู่นะครับ ก็อาจจะไม่พอนะครับ แล้วแต่คุณเลยนะครับ ความเร็วก็ทำได้ดีเลยนะครับสำหรับค่า read ประมาณ สามจุดห้า และค่า write ประมาณสามกิกเนี่ยก็คงไม่ต้องไปอัพอะไรให้มันสูงกว่านี้ละ สรุปเลยนะครับสำหรับค่าตัว ห้าหมื่น บาทอย่างตัวนี้ผมก็ไม่มีอะไรให้ตินะ เพราะว่ามันสมราคาแล้วนะครับ ทั้งในเรื่องของสเปคภายในที่เรียกได้ว่าจัดเต็มและคุ้มค่าจริงจอ สองร้อยสี่สิบ ซี พี ยู เป็น ไอ เก้า ที่มันเป็นรุ่นบนๆของทาง Intel เนี่ยอาจจะไม่ใช่รหัส K นะ แต่มันก็ยังเรียกได้ว่าเป็น segment top ได้อยู่นะครับ การ์ดจอ สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ยก็เป็นการ์ดจอที่เรียกได้ว่าเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ จริงๆ ดีกว่านะครับ เอาไปเล่นเกมได้จริงไม่เหมือน สามศูนย์ห้าศูนย์ Ti ที่บางเกมเนี่ยปรับสุดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ทำได้ทั้งหมดและเฟรมก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ งานประกอบอะไรต่างๆก็แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้ดีเท่าตัว อาร์ โอ จี นะครับ ตัวนี้เน้นเรื่องความคุ้มค่ากับสเปคที่ให้มาจะดีกว่านะครับ ข้อเสียอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือตอนที่ผมรีวิวเนี่ยคุณไปดูเถอะร้านไหนมันก็ out of stock ทั้งหมดอะ